ก๊าซ แอล พี จี ผู้ประกอบการเซรามิกในจังหวัดลำปาง ได้พยายามหาวิธีการปรับเปลี่ยนเครื่องจักรเพื่อการประหยัดพลังงาน พยายามขึ้นมามากมาย เผา อุตสาหกรรมเซรามิกในจังหวัดลำปางนั้น ได้เจริญเห็นและตระหนักถึงความสำคัญของปัญหา จึงได้ศึกษาความเหมาะสมในการใช้พลังงานทดแทน
ท่านธวัชชัยเทอดเผ่าไทยที่เคารพ ครับในนามของคณะผู้จัดประชุมสัมมนาขอขอบพระคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัด ลำปางเป็นอย่างยิ่งที่ได้ให้เกียรติมาเป็นประธานในการประชุมสัมมนาในวันนี้ สืบเนื่องจังหวัดลำปางนะฮะได้กำหนดยุทธศาสตร์ ด้านการพัฒนาด้านเศรษฐกิจนะฮะที่จะส่งเสริมการพัฒนา ภาคอุตสาหกรรม ภาคการผลิตและภาคบริการรวมทั้งอุตสาหกรรมการเกษตร การจัดประชุมสัมมนาครั้งนี้กำหนดไว้หนึ่งวันนะครับ ได้รับความร่วมมือจาก
สถานประกอบการ ซึ่งเราได้คัดเลือกเข้ามานะครับ ท่านผู้ที่โครงการศึกษาความเหมาะสม ในการใช้พลังงานทดแทนนะครับ ในภาคอุตสาหกรรม ให้เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมในวันนี้ ก็ตามรายงานของท่าน หัวหน้าผู้งานจังหวัดไหนอะไรยังไงบ้างแล้วก็เริ่มเข้าไปพัฒนา โดยการพัฒนาเนี่ยผมก็คิดว่าก็คงจะ เล่นเป็นจุดๆไปเลยนะครับ อย่างการท่องเที่ยวนี่ก็เราก็จะเล่นเป็นจุดแล้วก็หาว่าลำปางควรจะมีสถานะหรือตำแหน่งที่เราจะยืนเนี่ยจะยืนแบบไหนอย่างไรนะฮะ ผมก็เอาทีมงานจากสถาบันพระปกเกล้าเข้ามาแล้ว ก็เดี๋ยวเขาจะมาดูว่าการท่องเที่ยวของเราเนี่ย ควรจะพัฒนาไปในลักษณะรูปแบบไหนอย่างงานเนี่ยส่วนใหญ่ นะเมื่อก่อนเราก็จะใช้กันหลากหลาย แต่ปัจจุบันนี้ส่วนใหญ่ก็จะอันหนึ่งของจังหวัดลำปางเนี่ยต่อไปมันอาจจะต้องลบออกไป ซึ่งซึ่งผมก็คิดว่าพวกเราคงจะไม่อยากจะเห็นตัวนั้นนะ ดังนั้นเราจำเป็นที่จะต้องมาช่วยกันดูว่าเราจะพัฒนาในส่วนนี้กันอย่างไร แล้วก็ ด้านอุตสาหกรรมนี้ก็พยายามผลิตกันเยอะนะ เมื่อก่อนก็ไปดูโซลาร์เซลล์โซลาร์เซลล์ก็ปรากฏว่า สมัยก่อนนี่มันโซลาร์เซลล์มันแพงเพราะว่ามันอยู่ได้ประมาณขึ้นมา ซึ่งในส่วนของพลังงานณขณะนี้ผมอยากจะเรียนให้ทุกท่านได้ทราบว่า ประเทศไทยเนี่ยบางทีหลายท่านอาจจะมองว่าไทยเราไม่มีปัญหาเรื่องพลังงานหรอกขณะนี้เราก็ยังใช้ไฟฟ้าใช้อะไรๆอยู่ดีเนี่ย แต่ถ้าท่านเข้าไปอยู่ในกลุ่ม
รวมทั้งผู้เข้าสนผู้ ร่วมสัมมนานะครับจากภาคการศึกษานะครับ ได้ยินว่ามาจากสถาบันราชภัฏนะครับจังหวัดลำปางที่มาจากนะครับสภาอุตสาหกรรมจังหวัดนะครับแล้วก็พลังงานจังหวัดลำปางนะครับแล้วก็สมาคมเครื่องเครื่องปั้นดินเผาจังหวัดลำปางนะครับสุดท้ายก็เป็นพนักงานเอ่อเป็นนักวิชาการนะครับโทษทีเป็นนักวิชาการอื่นนะฮะผมดีใจมากนะครับที่ได้กลับมานะครับ คล้ายๆเป็นบ้าน บ้านเก่าของผมนะครับซึ่งคุณแม่ผมเป็นคนจังหวัดลำปางนะครับแล้วตัวผมเป็นคนจังหวัดเชียงรายนะครับผมไปโตที่เชียงรายนะครับ